ก็ที่งานรับปริญญาแห่งพวกพวกนี้นะครับอีกวันที่สิบห้านะครับ ก็รออีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณในสองวัน ก็จะได้เห็นแต่ละกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มก็จะใส่ชุดประจำชาติของเขานะครับส่วนพม่าก็จะใส่สลงและก็แต่งตัวเป็นพม่านะครับ แต่คนไทยใหญ่ก็จะแต่งตัวเป็นคนไทยใหญ่นะครับ ครับ ชาววะ ชาวอาคา เออจะเป็นชาววะนะครับผม ก็จะใส่ชุดแบบนี้นะครับ ดูบรรยากาศทางในว่าจะเป็นแบบไหนครับ ก็มี security เลยนะครับ หนาวเลยนะครับ และที่เป็นกลุ่มของน้องซีเดินครับ โอ้โห มีแต่งามๆทางนั้นเลยสาวเชียงตุงวันนี้ครับ ก็รอติดตามชมคลิปของ Seem Hug รักเธอสำหรับวันนี้นะครับ งานที่ต้องแต่งหน้าตื่นตั้ง สิบไหวนี่ครับหนึ่งโมงเช้าเลยนะครับที่นี่ครับ ไปคลิปก่อนนะครับ เพลงเพลงดังมากครับ สาวตุ้งสี่สองคนเลย อ่ายิ้มพองยิ้มพองยิ้มถ่ายพองค่ะหนึ่งสองสาม โอ้ตรงสีได้นี่หลายก้อนแน่ห้าปีแน่แน่ โอ้สามคนสามก้อนแน่แต่ก้อนเนาะ อ๋อ อันนี้สามงามตรงสี่ครับ โอ้โหงามเต้ๆนะครับ แถวสาวๆอยู่ทางหน้านี้หมดเลย โอ้โห งานรับปริญญาแห่งเชียงตุง รอรถรอรถผ่านก่อน มีคนจะตั้งก่อนแล้ว เราถ่ายก่อนเลย
มันไอมันจะใช้แบบนั้นก็ได้ มันได้หลายโหมดนี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้ ถ้าแบบว่าเรากด
เราอยากใช้ไหมไหมเอออะไร
กดทีนึงปุ๊บเห็นไหม
เออเราอยากใช้ไหมนี่อันนี้อันนี้เออ
เออได้ได้
เออว่ะสุดยอดว่ะเฮ้ย
มันมีสี่โหมดนะของพี่อ่ะ
โอ้โห
เออ อ่ะเราถ่ายพี่น้อง
เอาได้ทักทายน้องๆก่อนครับสวัสดีครับ
ต้องทักทาย Seem Hug รู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิตอนนี้
เออจริงนะ เขาถามว่าเขาอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนิ่มเลยครับเตือนเนี่ยใส่ชุดจะได้ผมใส่ชุดกุ๊กไต้ไหม ปีปียังเอาค่ะ ปีสี่อ๋ออันนี้อันนี้เคยเห็นนะมันก็ได้แน่ ใกล้กับจะอะไรนั่นนั่นนั่นนี่กันนะ ถ้าจึงพามัว ใจว่าโหนี่คือลูกคนล่างพี่กุ๊ก ลูกสาวคนล่างเลย เอา อยู่บ้านไหนเนี่ย หนูรัดอ่าอังกฤษกันนะอะไรกันนะ ก็วานวานนะน้องอยู่ไหน น้องในแถวตั้ง ตั้งไหนออกน้ำขืนกะ ยังคำอ๋อนะครับ อันนี้เก่งเด็กเนี่ย <laughs> จ้ามาอยู่เวียงเวียงใหม่ป่ะอ๋อ เวียงใหม่บ้านใหม่เนาะ มิงกลาบาอารมณ์ไหม ไม่ใช่ยามันจะนอนไหมนี่กันนะ <laughs> พี่กุ๊กมาแนะนำตัวก่อนสิ
เอาเลยเอาเลยสัมภาษณ์เลยสิมักเอาตามสบาย
อันนี้แต่ละแต่ละหมู่บ้านนะพี่มันมารวมกันแต่ส่วนมากจะพูดภาษาพม่าเป็นส่วนกลางนะครับอันนี้เป็นสาวไทยใหญ่นะสองคน นี่
ดังแล้วเนี่ยดังแล้ว ดังแล้ว
ลางแล้วไม่มีที่นั่ง <laughs> นั่งไม่ได้ <laughs> เราต้องยืน
นี่ครับบรรยากาศมหาลัย
อันนี้คือที่เล่นเด็กๆหรือเปล่านะเราสามารถเล่นได้นะ คิดถึงคิดถึงเชียงตุงคิดถึง Seem Hug ครับเฮ้ยปืนปืนเข้าได้ถึงแล้วเนี่ยปืนเข้ากับซ่อมตั้งไหนเนี่ยลายนาดีค่ะ โอ้คนเขาไปเนี่ยก็ใส่เงินกาถ่ายผงไงเดี๋ยวมาคุ้มเอ้ยเนี่ย
ไปไปดูซุ้มได้ไหม
อ๋อเลยลูกที่เฮิรนว่ากินข้าวอ่ะเป็นเลยซื้อกินเนี่ยนะ
อันนี้เป็นของไปเลย
อ๋อถามเป็นความรู้ความหันนี่ไงนี่กันนะ
สิมักเราไปดูตรง
ได้เลยได้เลยพี่
มันมันมีเรื่องมากใครอะมา
<laughs> สุดยอดมากเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนะครับ อยู่ที่มหาลัยเชียงตุง
เข้ามาแล้วไปตอนไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพูดบีเมียตัวยังมีพระเจ้าอยู่ไอ้เฉยเชียว เขากันไม่ใจแค่เอ้มันมีเปียวเลย มันมียาล่ะ อ่าသူတို့ပြောကပ်ပြတဲ့
งานแต่งงานรับปริญญา
งานรับปริญญาครับ นี่พี่กุ๊กขอถ่ายสักรูปหนึ่ง one two three อันนี้เป็นชุดทั้งค่ะเมียนมา ส้มโอ้โห งามเตะๆนี่ค่ะแล้วเลยค่ะ <laughs> ปืนเขาได้ถึงแล้วเนี่ย ไอ้ที่ไอ้ที่มาบุญเนอร์จ้าล่ะเป็นนายเนาะ
ကြားတယ်နည်းနည်းတော့ကြားတယ်
นายแล้วล่ะ
တနိုင်ခွဲနှစ်နိုင်လောက်ကြာ
อ๋อแต่โชว์แล้วพี่ใส่ไปไหมเช่าเนี่ยรู้ไหม
มาแค่กองกองย
อ๋อ คิดว่าจะมายึดพวงอ่ะนะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนและเป็นกำลังใจของสมาร์ทเธอนะครับวันนี้คือเป็นวันยิ่งใหญ่แห่งชาวเมืองเชียงตุงนะครับ ก็จะได้เห็นหนุ่มสาวเชียงตุงงานรับปริญญาแห่งนครเชียงตุงวันนี้นะครับ ก็มีความสุขมากครับที่ได้มาเยือนนะครับอีเมเจอร์แห่งชาวเมืองเชียงตุงครับ เอาชงถ่ายกรุ๊ปปูตูด้วยเนี่ย มือตากล้องเข้ามาเนี่ย <laughs> เอาเข้าไปมามามาเดี๋ยวเรายุบพังกับป๋องเงินนะ <laughs>
สินนท์
เฮ้ยตาปาปาเรา ปลาลองล่ะ เราบลอง กระชิงน่ะ ว่าว่าผู้ชมในตู้เนี่ย <laughs> แล้วมีซาพี่ล่ะ เราซาไหมพี่ใจเนาะ ไปใส่ไปใส่กล้องสู้เนาะซาไปใส่ อ่ะได้กระโดดเดี๋ยวผมตีเลย <laughs> กำลังหาร้านที่อร่อยที่สุดอยู่นะถามน้องเขายังไม่รู้จักเลย
อะไรอ่ะ
น้องคนนี้เมื่อกี้ถามว่าร้าน
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านข้าวผักอะหิวข้าวแล้วไง <laughs>
ข้าวแล้ว เนี่ยครับ Seem Hug Seem Hug มาทำอะไรเนี่ย
ผมเหรอ มาเก็บถ่ายสาวๆ
นี่หน้ามหาลัยเชียงตุงนะครับ
<laughs>
Seem Hug มาทำอะไรเนี่ย
ถ่ายสาวครับ
ถ่ายสาวใช่ไหม
ครับผม
ถ่ายได้คนเดียวด้วยนะสาว
นี่ถ่ายได้สองคนเลยน้องพองไงยิ้มใหญ่เลยเอาถ่ายได้ถ่ายได้หน่อยถ่ายได้หน่อย
สวยสวย
เราเป็น Family of English Imager อันนี้คือพี่น้องชาวอาคา
ไปยืนเลย
เข้าไปเลย
ถ่ายด้วยกันเลย
โอ้โหทำไมน่ารักทุกคนเลยไปกินอะไรมาปากแหลงทุกคน โอ้ทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้มีลาลาเลยครับ เปียงเปียงเลย โอ้โห ก็มีทั้งสุดไทยลอยไทยใหญ่ไทยคืนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
ไม่สวยก็ต้องสวย
ครับ ไปถ่ายได้มาอะไรไหมถ่ายทุน ไอ้พระเอกอยู่ขึ้นกลางถ่ายเป็นฝูงนึง เป็นพระเอกหน่อยเป็นพระเอกหน่อยเขาอยู่ขึ้นกลางเฮ้ยเอาสาวๆอยู่ด้านข้างนี่นึงค่ะ มามาถ่ายมันมาถ่ายหน้าหน้าหมาอะไรเนี่ยมันดีอะ ถ่ายที่หน้านี่นะ นี่ก็เลยอ่ะ แต่มันมันหน้าดำมุ้งตรงนี้ พี่กุ๊กมาทางนี้เขาให้หน้ามาทางนี้อยู่นี่กล้องกล้องไอ้หนุ่มโล เฮ้ยพี่หน้ามาแน่ที่ปอกวะ อะไรมาเนี่ยอะไรมาเนี่ยมินตาอะไรมาเนี่ยเนาะ พ้องผมเจ็บพ้องอะชื่อมั้ย เฮ้ยเนี่ยผมเจอพ่อว่าเขา เรดี้หรือยังครับ อะไรกัน <laughs> พี่กุ๊กอยากเป็นพระเอกบ้างไหม
เดี๋ยวหนึ่ง
ยิ้มหน่อยครับ ยุ่ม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 
มองกล้องครับ หนึ่ง สอง
ขณะขณะขณะนี่นี่ยังไม่เข้าเลยเข้าเลย มือเน่มือเน่มือเน่ เอามือละขณะเลยแหละรอก่อนนะครับพี่กุ๊ก
มองกล้องครับ
รอก่อนรอก่อนอีกคนหนึ่งยังไม่เข้าเลย
รูปหนึ่งครับ หนึ่งสอง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย one two three ยิ้มหน่อยครับหนึ่งสองสาม โอ้โห
ใช่ไหมขยับออกนิดนึง
ได้ครับผมพี่กุ๊ก
หนึ่งสอง รูปหนึ่งนะครับครึ่งตัวนะหนึ่งสองเต็มตัวนะครับเห็นป้ายมหาลัยด้วย หนึ่งสอง โอเค
โอเคจัดไป
สวยทุกคนเลย
เอา เอาไปไปไปเข้าเข้าที่อีเมเจอร์ด้วย เราได้ตะโปงแล้วเราได้ตะโปงแล้ว <laughs> เข้าเลยเข้าเลย Welcome อีเมเจอร์ทั้งหมดเลย เอ้ยทำไม นี่มีแต่หนุ่มคนเดียวสาวก็แย่งกันสิเนี่ย รถมารถมาแล้วเราหลบรถก่อนครับ <laughs>
ไปยืนเลยครับ
โอเค
ยืนยืนกลางนี่คือสวยใช่ไหม
เอาพระเอกอยู่ข้างๆไงไหม เวทีเรียง <laughs> ได้หรือยังครับ แป๊บนึงแป๊บผมผมขอถ่ายกล้องที่นี่ก่อนนะครับ เอาตุ้ยตุ้ยตุ้ยเจ้าของเจ้าของโทรศัพท์ หนึ่งสองสามแทงผงหนึ่ง one two three capture โอเคตุ้ยกองใหญ่ก็ได้ครับได้หรือยังครับ
เอานะ มองกล้องจ้าหนึ่งสอง รูปหนึ่ง
โอ้โหนะครับ ที่เรียนอยู่อังกฤษนี่ไม่ค่อยเยอะนะครับมีแค่นี้นะมีหนุ่มคนเร็วนะครับเดี๋ยวนั้นเป็นสาวทั้งหมดเลยไม่ธรรมดาครับ
ตัว อ่า
เฮ้ยตั้งผายเดียวกันจริงๆหรอเออ
โอเคหนึ่งสอง
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่ะให้ให้ให้หันหันหันทางทางเนี้ยทางทางขวา ทางขวาเออโอเค
<laughs>
หันทางขวาโอเคเอามือเกาะไหล่ มือขวามือขวาอ่ามือเนี้ยถูกแล้วมือ อ่ามือมือนี้ถูกแล้วเกาะอย่างนี้
เออเอากระเป๋าไว้นะปุ่นเหรอไอ้กล้อง
เออ
<laughs> กดใกล้กดใกล้โอ้โห อ้าวมีแบบนี้เลย <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
หนึ่งสอง ครึ่งตัวหนึ่งสอง โอเค
เอาเลย
เอาเอาหันมามองมามองผมมามองผมพร้อมกัน
แบบนี้เหรอ
ยืนแบบเมื่อกี้แหละ
อย่ามาเจ้าตุ้ยตุ้ยออกนอกอินหน่อย
ซ้อนแบบเมื่อกี้แหละซ้อนแบบเมื่อกี้แหละแต่ว่ามองให้เห็นผมทุกคนนะ
เสียตังค์เหมือนรถแล้วเลย
หน้านี่เด่นกว่าเพื่อนเลยนะ
<laughs>
สอง รูปหนึ่งแป๊บนึงนะ โอเคเอียงตัวมานิดนึงนะให้เห็นให้เห็นผมทุกคนนะหนึ่งสอง รูปหนึ่ง มือมือขวามือขวา อ่า ให้เอาเอาเข้าในนิดนึงอ่ามาหาเพื่อนนิดนึงเออโอเค
เออ
นิดนึงเห็นหน้านะต้องเห็นผมทุกคนนะต้องเห็นผมทุกคนนะ
ว้าววันนี้พี่กุ๊กไก่จัดไปเต็มที่เลย
ต้องเห็นผมทุกคนนะ อ่า
ให้หันพี่กุ๊กกุ๊กก้อนเนอะ
ขยับออกมาให้เห็นผมขยับออกมาให้เห็นผมนะให้เห็นทุกคนนะ ใครคิดว่ายังไม่เห็นก็ออกมาอีกนิดนึงโอเค
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
หนึ่งสอง
ว่าทำไมน่ารักขนาดเนี้ยไฟเวียนไอเดียเนี่ยโอ้โห
ค้างไว้ก่อนนะ หนึ่งสองแป๊บนึงนะ หนึ่งสอง คนคนก่อนสุดท้ายอ่ะน้อง ไม่อ่าโอเคออกมานิดนึงโอเค สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของ
สวัสดีครับโอ้มันไกลกันไป <laughs> มาอะไรเชียงตุง
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของมหาลัยเชียงตุงนะครับในวันรับปริญญาครับสิ่งที่เห็นอยู่ทำไมมีแต่ผู้หญิงก็ไม่รู้ไม่เห็นมีผู้ชายเลยน้อยมาก
มันเป็นสวรรค์ชั้นเจ็ดครับ
มี อยากเห็นไหม
สวรรค์ชั้นเจ็ดครับผมจำคนไหนไม่ได้นะครับ ทำไมมีแต่สาวๆครับวันนี้ครับนางฟ้าเลยผมจำใครไม่ได้เลย
นี่ไงจำน้องได้เจอที่ท่าขี้เหล็กไง
อ๋อหอพี่ไม่ธรรมดาเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรลองทักหน่อยอ๋อจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปเล่นเขาน้องอ๋อบอกบอกจำได้
อะไรพองพองวะ ใช่ไหมสามพอง
ไม่ต้องยิ้มขนาดนั้นก็ได้ต้องไฮไลท์นำ
ใช่ปะ
ปกติเรามามหาลัยต้องขับมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้นะนี่สุดยอดเลยอัลโล
อะไรพอง
แม่แม่เขาจะจ้าแม่ เฮ้ จ้าแม่แล้ว สวัสดีครับน้องซีเดนวันนี้วันอะไรครับ
มันซ้อมรับปริญญาค่ะ
วันซ้อมรับปริญญาไม่ยังไม่ได้รับนะครับ ถ้าไม่สบายผมมารับแทนนะครับ
ได้
รับไม่ได้ ว่าที่สุดนะครับวันนี้ครับดูนะครับ ทำไมสูงสูงนะครับเลยเยอะใส่รองเท้าสูงประมาณอยู่ โอ้โห
แค่นี้ยังไม่สูงนะ
ทำไมมันถ่ายรองเท้ามันต้องถ่ายด้วยเหรอ
อย่าว่าที่สุดเลย <laughs> ต้องใส่รองเท้าพี่กุ๊กไก่
ถ่ายไหม ถ่ายไหมอ่ะ
ไม่ถ่ายหน้าตัวเองดีกว่างั้น
ไม่ถ่ายเหรอ แล้วถ่ายอะไร
โอ้โห มันติดเด็กอยู่ข้างหลัง
พี่พยายามจะอยู่ให้เหมือนบ้านๆที่สุดแล้วรู้ไหมเนี่ย เขาจะได้ดูไหมแบบเราไม่ได้สังเกตว่าเราเป็นช่างภาพเลย
เออไม่เป็นช่าง
พูดอ่ะเขาจะ
เดี๋ยวเขามาเก็บตังค์เยอะไงพี่
สีเลินว่าไงสีเลิน เหนื่อยไหม
พี่เราเราไปถ่ายมุมตรงนั้นดีไหมเอาโทรศัพท์ไปถ่าย
Seem Hug
เดินไปขอถ่ายกับอันนั้นพูดของแล้ว
สีเลินอยากถ่ายอันไหนบ้าง
เราคณะทั้งหมดง่ายเลยเราไปถ่ายทุกป้ายไม่ได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้มีใครว่าอะไร
ไปไปไปถ่ายเลยเท่านั้นมา
ทำไมสีเลินไม่ไปถ่ายอ่ะ
แกนนมาลาฮอมาจาที่มา
สีเลินก็แต่งชุด
โอ้นี่ไง ผมรอตั้งนานนางเอกคนนี้ไหนๆสักรูปหนึ่งสักหนุ่ม
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรอ่ะ Seem Hug ใครอ่ะ
<laughs> ลาหุมาเลยไง
นางเอกเหรอ
ในเพื่อนของน้องซีเดินที่ไปซ้อมเย็บผ้าคนนี้เย็บเองนะ
อ๋อเหรอ
นี่ไง ไม่ดูคลิปกันเลย
สีเลินทำผมสวยนะ
เอ้ยตะปุ่มมันแย่ๆที่ดูละละละ
ไม่ดู สีเลินทำผมสวยนะแต่แต่งหน้าไม่สวย
เอาลงแย่ไหม
ขอบคุณค่ะ
สีเลินแนะนำเพื่อนไม่แนะนำเพื่อนให้รู้จักเลยอ่ะใจร้ายมากอ่ะสีเลิน
ใจร้ายมากน้องสีเนินกูเรารู้จักสาว
ดูนี่สิ
อย่าร้องไห้จบแล้วอันนี้ห้าหมื่นนะแค่แป๊บเดียวเอง <laughs>
นี่สีเลินนี่แบบดูดีทุกคนเลยอ่ะ
เออง่วงนอนหรือเปล่าง่วงนอนหรือเปล่า ตื่นตั้งแต่ตีสอง
ใช่ไหมใช่ไหมดูดี
ผู้ชายหล่อมากเลย
หรอสินี่สาวทั้งทั้งหมดเนี่ยมีแค่ผู้ชายคนเดียวอะพี่โชคดีมากเลย
จริงเหรอโอเรียนอิงเนี่ยมีผู้ชายคนเดียว
เออ
มีผู้ชายคนเดียวเลย
เอ้าขาดใครอีกอะมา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 ขึ้นความเลยถ่ายด้วยก็ เอาสิเดินมาเขามาเขา พี่กุ๊กเอาไหม ตั้งไหนตั้งไหนตั้งไหน ready หรือยังครับ โอ้โหคณะอีเมเจอร์นี่ผมอยากเป็นผู้ชายจังเลยมีแค่คนเดียว หนึ่งสองสาม เอาไหมเอาไหม หนึ่งสองสาม พี่กุ๊กจัดให้กล้องใหญ่กล้องใหญ่
กล้องใหญ่ไม่ทำงานเลย
พี่บอกพี่บอกหน่อยว่าแบบไหน
ถ่ายเสร็จก่อนไง มองกล้องนะครับหนึ่งสอง รูปหนึ่งจ้า หนึ่งสอง รูปหนึ่งนะครับ
ครบหรือยังเนี่ยรู้สึกไม่ครบเนี่ย
หนึ่งสองโอเค ครบแล้วครบแล้ว
อ๋อกล้องกล้อง
ครบแล้วห้ามเลิก
กล้องถ่ายไหม อ๋อ อ๋อเอาตอนนี้นี่เอาใหม่เอาใหม่มามามามีจากก็อะไรก็ เอาพี่พี่ถ่ายใหม่ตะกี้มีคนอื่นมาด้วยตอนนี้เอาเอาเฉพาะ อีเมเจอร์
ได้ได้ขยับมาอีกนิดนึง
ขยับอีกนึงละ
ซ้อนซ้อนด้านเดียวกันซ้อนด้านเดียวกัน อ่าแต่ว่าแต่ว่าหันหันหันมาหาผมอะหันหันหันมาเยอะๆแต่ว่าแค่เอาไหล่ซ้อนเหมือนกันโอเค
เออ
สวยมากเลย คนสวยขยับถอยหลังนิดนึงอ่าโอเค ครับหนึ่งสอง รูปหนึ่งนะจ๊ะเต็มตัวนะครับเต็มตัวนะครับ
อ๋อกล้อง ไอโฟนถ่ายได้งามมะ
หนึ่งสองเต็มตัวนะหนึ่งสองครึ่งตัวจ้ามองกล้องนะ
โอ้โห
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเอามันที่ไหนที่ไหน one two three caption โอ้โห ไปชิมกับถ่ายวิดีโอวันเดียวเนี่ยสั่งชัดนะวะ <laughs> นี่นะ
นี่อ่ะ
พี่ล่ะรู้รู้แย่มั้ยเลย เอาเลยไปต่อเลยตอนนี้ เดินไปไหนต่อ
ไปนี่ต่อไง
อ๋อเอาอีกอันหนึ่ง congratulation congratulation อันนี้คือ history family โอ้โห วันนี้ในในช่องนี้อาจจะเห็นน้องสีเนนเยอะกว่านะครับ <laughs> เห็นร่มกว่าร่มกว่า เฮสไปเดอร์วูแมนดีไหมสไปเดอร์วูแมนไง
อ๋อยังไงวะเนี่ยไม่บอกท่าเลย
นั่นแหละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเอาแบบกวาดนี่มันเดียว
มันไม่เหมือนงานรับปริญญา มันเหมือนงานแต่งเลยอะ
เออเดี๋ยวค่อยใส่ชุดปริญญามาก่อน โอ้เออเออยอมมือมือ <laughs> Thank you วิดีโอใหญ่ท่าละ <laughs> โอ้โห เจอนางผ้าตัวจริงแล้วครับโกลเด้นเวอร์ โอ้ไม่สูงค่าช่ำกาเต้ดื้อทางแน่
ยังไว้ก่อน
อ๋อ
กัน
หิวหรือยังหิวหรือยังไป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 สั่งมากับดีล่าน้องแรงเนี่ย
เพราะว่า แดดมันแรงถ่ายมามันไม่สวยตรงเนี้ยเราต้องถ่ายตอนเช้าอ่ะตอนมาตอน
สปา ใช่แล้วเราไปหาอะไรกันกินกันครับ เดี๋ยว
เช้าได้ไหม
ฮะ
มาตอนเช้าได้ไหม
พรุ่งนี้ที่ไหนออมมะรืน
เอาเออมาลืนอ่ะ
ใช่ต้องมาเช้า
พรุ่งนี้ต้องนอน
เมื่อเช้าพี่ตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยรอแกรู้ไหมแกบอกว่าแกจะไปรับพี่หกโมง
โอ้รถเสียไง
รถเสียเหรอสตาร์ทไม่ติดเครื่องฟิต
ใช่
ก็โทรบอกก็ได้ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกัน
มาหอมาหอ
สวัสดีครับวันนี้คือเป็นวันซ้อมรับปริญญาแต่น้องต้องแต่งชุดไทยขืนไทยดื้อไทยใหญ่มานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญที่สุดครับโอเคไปกินข้าวก่อนน้องสีเดินหิวแล้ว ว่าที่สุดนะครับ ถ้าน้องหิวในถือว่าที่สุดนะครับ อันนี้คือชุดไทยมาวนะครับผมมองไม่ผิดนะครับ สวยครับงามแต้ๆครับ อุ้ยจะไม่ถูกเจอสาวเยอะ จะล้ม สุดยอดการเดินทางวันนี้นะครับวันนี้ก็เข้าร้านอาหารก่อนนะครับไปหาอะไรกันกินก่อนนะครับ เฮ้ยก็นี่เนี่ยทางเคยหันวะ ไปไปกินข้าว <laughs>